นายกิติลิ้มสิริชัยในอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบหมายให้นายรัชชาตินันทแก้วปลัดอำเภอเป็นตัวแทนร่วมกิจกรรมขยะสร้างบุญโครงการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเครือข่ายการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนวิถีพุทธซึ่งจัดโดยอำเภอหนองบัวร่วมกับเทศบาลตำบลหนองบัววัดหนองม่วงและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยณวัดหนองม่วงตำบลหนองกรับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ขยะแลกบุญเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้แนวคิดการสร้างยุทธศาสตร์การพัฒนาเครือข่ายการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนวิถีพุทธซึ่งโครงการนี้เกิดจากการรวมตัวของ3ฝ่ายคือพลังบวรได้แก่บ้านวัดโรงเรียน ซึ่งบ้านก็คือชุมชนที่อยู่ในบริเวณวัดหนองม่วงและใกล้เคียง วัดมีพระครูสังฆรักษ์ธนกรโคสธรรมโมรองเจ้าคณะอำเภอหนองบัวเจ้าอาวาสวัดหนองม่วงซึ่งเป็นแกนนำ และในส่วนราชการจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับเทศบาลตำบลหนองบัวซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายร่วมในการประสานโครงการ โดยวัตถุประสงค์สำคัญของโครงการก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกำจัดขยะของชาวบ้านโดยบ้านวัดโรงเรียนร่วมมือกันในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง1คนต่อ1กิโลกรัมโดยใช้กุศโลบายและทั้งนี้รายได้ทั้งหมดในการขายขยะรีไซเคิลจากชาวบ้านที่มาร่วมบุญนำไปสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาการประเรียนของวัดหนองม่วงต่อไป
การขยะแลกบุญเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้แนวคิดการสร้างยุทธศาสตร์การพัฒนาเครือข่าย การจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนวิถีพุทธซึ่งโครงการนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากการรวมตัวของ บุคคล3ฝ่ายก็คือพลังบวรบ้านวัดโรงเรียน บ้านก็มีชาวบ้านชุมชนที่อยู่ในบริเวณวัดหนองม่วงแห่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของวัดเนี่ยก็มีท่านพระครู สังฆลักษณ์ธนากรโคสัทธโมรองเจ้าคณะอำเภอหนองบัวเจ้าอาวาสวัดหนองม่วงเนี่ยเป็นแกนนำฝ่ายสงฆ์ที่ทำหน้าที่คอยเป็นแกนนำประคับประคองให้โครงการสามารถเดินไปได้แล้วก็ในส่วนของราชการก็จะมีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับเทศบาลตำบลหนองบัวเป็นผู้ที่ เป็นภาคีเครือข่ายร่วมในการที่จะประสานให้โครงการเดินหน้าไปได้วัตถุประสงค์สำคัญนะครับของโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาเครือข่ายการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนวิถีพุทธ เป็นโครงการที่อยากจะสร้างการปรับเปลี่ยน พฤติกรรมของมนุษย์นะครับแล้วก็ของชาวบ้านนี่แหละนะเพราะว่าขยะส่วนใหญ่นะเราพบตัวเลขว่า ประเทศไทยเนี่ยใช้เงินมากกว่า 3,000 ล้านบาทต่อปีนะครับที่จะ จัดการขยะแต่ละหนึ่งเทศบาลนี่ก็จะมีเงิน ที่เข้าไปเป็นตัวจัดการขยะเนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาท นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำกิจกรรมตรงนี้แล้วถ้าเป็นไปตามวัตถุประสงค์บ้านวัดโรงเรียนร่วมมือกันในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ1คน1กิโลเนี่ยถ้าเราแยกขยะนะขยะก็กลับมามีมูลค่านะโดยใช้กุศโลบายทางพระพุทธศาสนาแนวคิดทางพระพุทธศาสนาก็คือใช้บุญนี่แหละเป็นศูนย์กลางในการที่เราจะ สามารถที่จะเข้าร่วมโดยไม่มีเงื่อนไขทุกๆคนสามารถที่จะเข้าร่วมได้บุญเป็นตัว ทำลายเครื่องกั้นทั้งหมดนะทำให้เรามารวมตัวกันวันนี้ทุกชาวบ้านก็จะหยิบขยะมานะแล้วก็จะพาลูกหลานมาด้วยมันก็จะเป็นแบบแผนที่ดีก็จะส่งผลต่อในการกำจัดขยะ รายจ่ายในการกำจัดขยะของเทศบาลเงินที่เหลือเหล่านั้นก็สามารถที่จะไปทำโครงการพัฒนาได้เยอะแยะมากมายครับและในส่วนของวัดก็เป็นในฐานะที่วัดเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ ก็สามารถที่จะทำหน้าที่ให้ชาวบ้านเนี่ยร่วมทำบุญร่วมบริจาคร่วมเสียสละโดยผ่านช่องทางโครงการเดียวนี่แหละก็คือโครงการขยะแลกบุญ